แดดบ่ายส่องแรงจนแสบตา ลมพัดเอากลิ่นดินแห้งๆลอยมา ทุ่งนา กว้างไกลสุดลูกตา ต้นย่อตัวเกี่ยวข้าวทีละกำ มือไม้เหนียวเหนอะไปด้วยเหงื่อ แต่ใจยังสู้เต็มร้อย เสียงหัวเราะของเพื่อนบ้านดังลอยมา ทำให้บรรยากาศไม่เหงาเกินไป เหมือนมีพลังบางอย่างเติมให้หัวใจ ระหว่างที่ต้นก้มหน้าก้มตาทำงาน สายตาก็เหลือบไปเห็นใครบางคน เดินงงๆเข้ามากลางนา ผู้หญิงคนนั้นใส่เสื้อยืดสีซีดๆ กางเกงวอร์มขาลุ่ย หมวกฟางใบใหญ่แทบจะบังหน้าหมด เธอเดินหลบกอข้าวอย่างเก้เก้กังกัง มือหนึ่งถือเคียวอีกมือหนึ่งเกาแขนตัวเองเบาๆ ต้นยืนนิ่งไปชั่วขณะ รู้แค่ว่าโลกทั้งใบเงียบไปทันทีมีแค่เธอคนเดียวที่อยู่ในสายตา เพื่อนข้างๆกระซิบเบาๆ หลานลุงฉ่ำชื่อน้องแนน ต้นได้แต่พยักหน้าเหมือนคนโดนมนต์สะกด แนนดูไม่ถนัดงานเกี่ยวข้าวเอาซะเลย แต่เวลายิ้มกลับดูน่ารักจนละสายตาไม่ได้ มือเธอจับเคียวไม่เป็น แถมยังทำหญ้าเกี่ยวพันขา ล้มลงทุ่งข้าวเสียงดังตุบ เพื่อนเพื่อนพากันหัวเราะลั่นนาแนนเองก็หัวเราะเขินๆ หน้าแดงเหมือนลูกตำลึงสุก ต้นมองภาพนั้นแล้วยิ้มตาม รู้สึกอะไรบางอย่างในใจอุ่นวาบขึ้นมาแบบไม่ตั้งใจ ช่วงพักเที่ยง แนนนั่งกินข้าวอยู่ใต้ต้นมะขาม ข้าวกล่องที่เอามาดูเหมือนจะกินไม่ค่อยลง ต้นแอบชำเลืองมองอยู่ห่างๆ อยากเดินเข้าไปคุย แต่ก็ทำตัวไม่ถูก สุดท้ายก็ได้แค่มองเงียบๆปล่อยให้ลมพัดกลิ่นข้าวสวยลอยมา กับเสียงหัวใจที่ดังตุบๆอยู่ในอก คืนนั้นต้นนอนกลิ้งไปกลิ้งมาอยู่บนเสื่อผืนเก่า นึกถึงหน้าแนนไม่หยุด ยิ่งคิดยิ่งยิ้ม ต้นไม่เคยรู้มาก่อนว่า การเจอใครบางคนแค่ครั้งเดียว จะทำให้ใจมันว้าวุ่นได้ขนาดนี้ เขาบอกตัวเองว่า พรุ่งนี้ต้องหาโอกาสคุยกับแนนให้ได้ต่อให้ต้องหน้าแดงก็ยอม เพราะบางโอกาสในชีวิตถ้าเราไม่คว้าไว้ มันอาจไม่มีมาอีกเลย เช้าวันใหม่มาเร็วเหมือนใจยังไม่ทันหายตื่น ทุ่งนาถูกแต่งแต้มด้วยเสียงนก กับแดดอ่อนๆที่พาดลงบนรวงข้าว ต้นคว้าเคียวคู่ใจเดินลงทุ่งเหมือนทุกวัน แต่วันนี้หัวใจมันเต้นไม่เป็นจังหวะเขาเฝ้ามองหาแนนเหมือนคนมองหาดาวบน จนในที่สุดก็เห็นเธอกำลังนั่งผูกเชือกรองเท้าอยู่ข้างกระต๊อบ ต้นลังเลอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะตัดสินใจเดินเข้าไปหา มือไม้เย็นเฉียบเหมือนจับก้อนน้ำแข็ง ไปเกี่ยวด้วยกันไหม ต้นเอ่ยปากถามเสียงเบา กลัวว่าแนนจะปฏิเสธ แนนเงยหน้าขึ้นมายิ้ม ดวงตาเป็นประกายอย่างจริงใจ แล้วพยักหน้าช้าๆ ทั้งสองเดินเคียงข้างกันกลางทุ่ง ต้นพยายามหาคำคุย แต่สมองมันกลับว่างเปล่า แนนเป็นคนเริ่มเล่าเรื่องตัวเองก่อน เล่าว่าพ่อแม่ทำงานอยู่ในเมือง เธอเลยมาเยี่ยมยายช่วงปิดเทอม ต้นฟังเงียบๆ ใจเต้นแรงทุกครั้งที่แนนเผลอส่งสายตามา มันรู้สึกเหมือนลมร้อนกลายเป็นลมหนาวเฉียบพลัน กลางวันผ่านไปอย่างรวดเร็ว ข้าวเต็มกระสอบหลายใบ แต่ต้นรู้สึกเหมือนเวลาแค่แป๊บเดียว เย็นวันนั้น ต้นตั้งใจชวนแนนเดินไปหลังนา ที่มีต้นข่อยต้นใหญ่อยู่กลางทุ่ง ต้นข่อยต้นนี้สูงใหญ่ กิ่งก้านแผ่ออกเหมือนร่มไม้ เป็นที่พักเหนื่อยของคนทำนามานานแล้ว ทั้งคู่เดินมานั่งใต้ต้นข่อย ลมเย็นๆพัดมาเรื่อยๆ บรรยากาศเหมือนโลกมีแค่สองคน ต้นหยิบก้อนหินก้อนเล็กๆมาโยนเล่น ก่อนเอ่ยขึ้นเสียงเบา ถ้ามีบ้านตรงนี้คงดีนะ แนนหันมายิ้มบางๆ แววตาเศร้าแบบที่ต้นไม่เข้าใจ แต่เขาก็ไม่ได้ถาม อยากปลูกบ้านไม้เล็กๆ ต้นพูดต่อ ทำงานปลูกข้าวเลี้ยงไก่มีสวนผักไว้กินเอง แนนเงียบไปพักหนึ่ง ก่อนจะยิ้มแล้วพยักหน้าเบาๆ ราวกับกำลังฝันกลางวันไปด้วยกัน ต้นมองใบหน้าของแนน แล้วรู้สึกว่าอยากเก็บรอยยิ้มนี้ไว้ให้นานที่สุด ลมพัดกิ่งข่อยไหวเบาๆ กลิ่นดินหอมจางๆลอยมากับอากาศ เหมือนยืนยันสัญญาในใจของต้น เขาบอกตัวเองว่าไม่ว่าจะนานแค่ไหน จะทำให้ความฝันนี้เป็นจริงให้ได้ แม้ตอนนั้นต้นไม่รู้เลยว่า รอยยิ้มบางๆของแนนมันมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ หลังจากวันที่นั่งใต้ต้นข่อย ต้นก็ยิ่งแน่ใจในหัวใจตัวเอง ว่าแนนคือคนที่อยากใช้ชีวิตด้วย ทุกวันต้นตื่นเช้ามาด้วยรอยยิ้ม รีบทำงานให้เสร็จเร็วๆ เพื่อจะได้มีเวลาคุยกับแนน แนนเองก็ดูไม่ขัดเขิน ยังยิ้มให้เหมือนเดิม ยังชวนคุยเรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่บางครั้งต้นก็จับได้ว่า แนนเหมือนเหม่อลอยบ่อยขึ้น สายตาเหมือนมองไปไกลแสนไกล ช่วงเย็นวันหนึ่ง หลังเกี่ยวข้าวเสร็จ แนนนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่คนเดียวข้างกระต๊อบ ต้นเดินเข้าไปนั่งใกล้ๆ พยายามชวนคุยเรื่องเพลงเรื่องละคร แต่แนนตอบแค่สั้นๆแล้วเงียบไป ต้นพยายามหาเรื่องพูด บอกว่าอยากพาแนนไปเที่ยวตลาดนัดวันเสาร์ แนนเงียบไปนานก่อนพยักหน้าเบาๆ แต่รอยยิ้มของเธอมันไม่สดใสเหมือนวันแรกที่เจอกัน ต้นเริ่มรู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนไป คืนนั้นต้นนอนกระสับกระส่าย ลมเย็นพัดผ่านหน้าต่าง แต่ใจกลับรุ่มร้อนเหมือนไฟสุม เขาคิดวนไปวนมา หรือว่าแนนมีเรื่องไม่สบายใจ หรือมีใครบางคนอยู่ในใจอยู่แล้ว สองสามวันต่อมา แนนต้องกลับไปเมืองหลวง เพราะมีธุระด่วนที่บ้านญาติ ต้นเดินไปส่งแนนที่ท่ารถ ยื่นข้าวห่อให้หนึ่งห่อ บอกว่าไว้กินบนรถ แนนรับไว้ ยิ้มจางๆแล้วพูดเบาๆ ขอบคุณนะพี่ต้นดูแลตัวเองดีๆนะ ต้นพยักหน้า มือกำแน่นอยู่ข้างตัว ไม่กล้าแม้แต่จะยื่นมือไปจับมือเธอ รถออกจากท่าช้าๆ แนนโบกมือให้ครั้งสุดท้าย ก่อนจะหายลับไปกับฝุ่นแดงๆริมทาง ต้นยืนมองรถจนลับตา ความเหงาเริ่มก่อตัวขึ้นในอก เหมือนเมฆดำที่ค่อยๆก่อตัวกลางใจ ตั้งแต่วันนั้นต้นก็รอข้อความจากแนนทุกวัน แต่ข้อความที่ได้มา กลับสั้นลงเรื่อยๆ บางวันแค่สวัสดีตอนเช้า บางวันแค่รูปวิวจากหน้าต่างรถ ไม่มีคำหวานไม่มีคำคิดถึงเหมือนก่อน ต้นเริ่มรู้สึกเหมือนตัวเองพเยาอยู่ฝ่ายเดียว แต่เขาก็ยังรออย่างมีความหวังว่าแนนแค่ยุ่งเกินไป แต่ลึกๆในใจต้นเองก็รู้ดีว่าความรักของเขากำลังเริ่มร้าว โดยที่ทำอะไรไม่ได้เลย เสียงกลองยาวดังมาจากหน้าวัด แสงไฟหลากสีสว่างไสว งานวัดประจำปีเริ่มขึ้นแล้ว ต้นเดินถือขวดน้ำเปล่า มองดูผู้คนแต่งตัวสวยงาม หัวเราะกันเสียงดัง เด็กๆวิ่งถือขนมสายไหม ผู้ใหญ่จูงมือกันเดินดูของเล่น บรรยากาศครึกครื้นไปหมด แต่ในใจต้นกลับว่างเปล่า เหมือนเป็นคนแปลกหน้าท่ามกลางผู้คนมากมาย ต้นเดินเรื่อยเปื่อยไปตามซุ้มเกม ยิงปืนปาลูกโป่งสอยดาว แต่ไม่มีแรงจะลองเล่นแม้แต่เกมเดียว มือหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เปิดดูข้อความเก่าๆของแนน แล้วก็ยิ้มบางๆเหมือนคนเพ้อ แนนไม่ได้ตอบข้อความมาหลายวันแล้ว ต้นยังรอทุกคืน รออย่างไม่มีเงื่อนไข เพื่อนบ้านเดินมาทัก ชวนต้นไปกินข้าวหมูแดงในงาน แต่ต้นก็แค่ยิ้มแล้วส่ายหัวเบาๆ เขาเดินไปหยุดที่ซุ้มชิงช้าสวรรค์ แงนมองไฟวิ่งเป็นวงกลมช้าๆ รู้สึกเหมือนโลกหมุนผ่านตัวเองไปเรื่อยๆ ลมเย็นพัดมาแรงขึ้น เสียงเพลงลูกทุ่งดังแว่วๆ แต่ต้นกลับรู้สึกหนาวในอก เขานั่งลงบนเก้าอี้ไม้ข้างซุ้มใกล้ มองดูครอบครัวอื่นๆหัวเราะสนุกสนาน แล้วเผลอถอนหายใจออกมาเบาๆ ต้นนึกถึงวันเก่าๆ วันที่มีแนนยืนข้างๆ หัวเราะด้วยกันในทุ่งข้าว ความสุขวันนั้นมันช่างเกลือเหลือกิน เหมือนเป็นเรื่องเล่าเก่าๆที่ไม่มีวันย้อนกลับมาได้อีก ต้นกำโทรศัพท์แน่นใจอยากจะโทรหาแนนซะเดี๋ยวนั้น แต่สุดท้ายก็ทำได้แค่มองจอไฟดับๆเขาเดินเตร็ดเตร่ไปจนถึงลานวัดที่มีต้นโพใหญ่ยืนเงียบอยู่ข้างศาลา ใต้ต้นโพนั้นมีคู่รักคู่หนึ่งนั่งพิงกันเบาๆ หัวเราะกระซิบกันด้วยเสียงแผ่วๆ ต้นยืนมองภาพนั้นรู้สึกเหมือนหัวใจตัวเองถูกบีบแน่นแบบที่พูดไม่ออกสักคำ เขาหันหลังเดินหนีออกมาเงียบๆทิ้งเสียงหัวเราะเหล่านั้นไว้ข้างหลังเหมือนไม่อยากได้ยินอีกต่อไป คืนนั้นต้นกลับบ้านเงียบๆนอนมองเพดานไม้ไผ่เก่าๆน้ำตาซึมออกมาเองโดยไม่รู้ตัว ในมือยังคงถือโทรศัพท์เครื่องเดิม เปิดไปที่ข้อความสุดท้ายที่แนนเคยส่งมา อ่านซ้ำๆเหมือนคนหลงทาง คิดถึงนะพี่ต้น ข้อความสั้นๆที่เคยทำให้ต้นมีความสุขวันนี้มันกลับทำให้ปวดใจอย่างบอกไม่ถูก ต้นหลับไปทั้งน้ำตาใต้ผ้าห่มเก่าๆที่ไม่ได้ช่วยให้อุ่นขึ้นเลยในคืนที่ใจมันหนาวที่สุด หลายวันผ่านไปข้อความจากแนนก็น้อยลงเรื่อยๆเหมือนลมหายใจที่เริ่มแผ่วเบา ต้นนั่งอยู่ข้างเถียงนามือถือโทรศัพท์เก่าๆเอาไว้แน่นลุ้นทุกเสียงแจ้งเตือน เย็นวันหนึ่งขณะต้นไถหน้าจอไปเรื่อยๆก็สะดุดเข้ากับรูปถ่ายใน เฟซบุ๊ก เป็นรูปแนนยืนอยู่ข้างชายคนหนึ่งทั้งสองยิ้มให้กล้องโดยมีรถยนต์คันหรูจอดอยู่ด้านหลัง หัวใจต้นเหมือนหยุดเต้นไปชั่วขณะ ตาจ้องมองรูปนั้นนิ่งเหมือนโดนตอกตรึงไว้กลางลานดิน เขาเพ่งมองใบหน้าของแนนรอยยิ้มในรูปสดใสเหลือเกินไม่เหมือนรอยยิ้มที่เคยมีให้เขา มือสั่นจนจับโทรศัพท์แทบไม่อยู่ความคิดตีกันวุ่นวายเต็มหัวเหมือนมีพายุหมุนอยู่ข้างใน ชายคนนั้นคือใครทำไมแนนถึงดูมีความสุขขนาดนั้นแล้วต้นละเป็นแค่ตัวอะไร ต้นกดเข้าไปอ่านคอมเมนต์ใต้รูปมีเพื่อนของแนนกดหัวใจมากมาย แต่ไม่มีใครพูดถึงต้นเลยสักคน เขาเลื่อนนิ้วช้าๆอ่านทุกบรรทัดเหมือนคนหวังจะเจอคำตอบแต่ยิ่งอ่านยิ่งเจ็บเข้าไปอีก ในที่สุดต้นก็กลั้นใจพิมพ์ข้อความไปหาแนนนั่นใครเหรอคำถามสั้นๆแต่หนักเหมือนหินทับใจ นาทีที่รอคอยคำตอบมันยาวนานกว่าทั้งชีวิตที่ต้นเคยมีมา แนนตอบกลับมาสั้นๆ พี่วุฒิเพื่อนที่ทำงาน พร้อมอีโมติคอนยิ้มบางๆที่ดูห่างเหินเหลือเกิน ต้นนั่งนิ่งอยู่นาน มองคำตอบสั้นๆนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนโดนตบหน้ากลางลานว่างๆ เขาอยากจะถามต่อ อยากจะรู้ความจริงให้กระจ่าง แต่สุดท้ายก็ทำได้แค่ลบข้อความทิ้ง ต้นรู้ดีว่าบางคำถามในโลกนี้ไม่มีคำตอบไหนทำให้หายเจ็บได้เลย ตั้งแต่นั้นมา ต้นแทบไม่กล้าเปิด เฟซบุ๊ก อีก ไม่อยากเห็นอะไรที่ทำให้ใจมันร้าวซ้ำ เขาหันไปทำงานในนา พยายามใช้มือจับเคียวแทนการคิดฟุ้งซ่าน แต่ใจมันก็ไม่เคยว่าง ต้นยังคงเฝ้ามองทุ่งข้าวที่กำลังเหลืองอร่าม คิดถึงรอยยิ้มของแนนในวันที่อยู่ข้างกัน แล้วน้ำตาก็ไหลเงียบๆทุกครั้ง หลายอาทิตย์ผ่านไป ทุ่งข้าวเริ่มเปลี่ยนสีเป็นทองอร่าม ต้นยังคงเฝ้ารอแนนเหมือนเดิม ทุกวันเขามองดูทางดินที่ทอดยาวจากปากหมู่บ้าน เผื่อว่าจะเห็นร่างบางๆเดินกลับมา จนกระทั่งเย็นวันหนึ่ง ลุงฉ่ำขับรถอีแตนมาจอดหน้าบ้านต้น แล้วตะโกนบอกว่าแนนกลับมาแล้ว หัวใจต้นเต้นรัวแรง มือที่ถือเสียมอยู่ถึงกับหล่นลงพื้น รีบปัดฝุ่นเสื้อผ้าแล้ววิ่งออกไปทันที ต้นเห็นแนนยืนอยู่ข้างรถ ใส่เสื้อยืดสีหวานกางเกงยีนขาสั้น สะพายกระเป๋าใบเล็กสีดำ เธอยิ้มให้ต้น แต่รอยยิ้มนั้นบางเฉียบ เหมือนมีม่านบางๆกั้นกลางอยู่ ต้นเดินเข้าไปหา ถามเบาๆว่าเดินทางเหนื่อยไหม แนนแค่พยักหน้าเบาๆแล้วเสมิงไปทางอื่น บรรยากาศมันเงียบจนผิดปกติ ความดีใจในใจต้นเหมือนถูกน้ำเย็นราดสู้ลงกลางอก คืนนั้นมีงานเลี้ยงเล็กๆที่บ้านลุงฉ่ำ ญาติญาติมารวมตัวกัน เสียงหัวเราะคึกคักเต็มลาน ต้นนั่งอยู่ใกล้ๆแนน พยายามชวนคุยเหมือนเดิม แต่แนนตอบสั้นๆแล้วก็ก้มเล่นโทรศัพท์ บางครั้งแนนก็ขอตัวลุกออกไปโทรศัพท์ข้างนอก นานเป็นสิบสิบนาที แล้วกลับมาพร้อมรอยยิ้มแปลกๆ ต้นทำได้แค่มอง ใจเต้นตุ่มๆต่อมๆ แต่ไม่กล้าถามอะไรออกไป สายตาแนนที่เคยอ่อนโยน วันนี้มันดูห่างเหิน เหมือนคนละคนกับวันแรกที่เจอกัน ต้นนั่งเงียบๆมองเปลวไฟจากเตาถ่าน ใจมันหม่นเหมือนควันไฟที่ลอยฟุ้งในอากาศ หลังงานเลิก ต้นเดินตามแนนออกมาหน้าบ้าน อยากพูดอยากถามอยากรู้ทุกอย่างที่คาใจ แต่สุดท้ายเขาทำได้แค่พูดเบาๆ คิดถึงแนนนะ คำพูดที่เหมือนลอยหายไปกับลมค่ำ แนนยิ้มจางๆ ก่อนตอบกลับมาเบาๆ แนนก็คิดถึงพี่ต้นในแบบของแนน ประโยคนั้นทำเอาต้นยืนนิ่งไปนาน เหมือนโลกทั้งใบหมุนช้าลงแล้วพังลงต่อหน้าต่อตา คืนนั้นต้นนอนมองเพดานไม้ เสียงจักจั่นร้องระงมข้างนอก แต่ในใจมันเงียบสนิทเหมือนป่าร้าง เขารู้แล้วว่าแม้ร่างของแนนจะกลับมา แต่ใจของเธอไม่ได้อยู่ตรงนี้อีกแล้ว เช้าวันนั้นฟ้าใสไร้เมฆ ลมพัดกลิ่นหญ้าอ่อนๆมาแตะจมูก ต้นคว้าเคียวเตรียมลงนาเหมือนเคย แต่ไม่ทันได้ก้าวขาออกจากบ้าน เพื่อนบ้านก็มาตะโกนเรียก หน้าตาตื่นตื่นแปลกกว่าทุกวัน ไปตลาดกันไหม เพื่อนชวนเสียงดัง ได้ข่าวว่ามีคนจากเมืองมาด้วย ต้นไม่ได้คิดอะไร แค่ขำรับแล้วเดินตามเพื่อนไปเรื่อยๆ ตลาดเช้าในหมู่บ้านคึกคักกว่าปกติ เสียงคนพูดคุยจอแจ กลิ่นขนมครกหอมฟุ้งเต็มลานดิน ต้นเดินทอดน่องไปเรื่อยๆ จนถึงหน้าร้านน้ำเต้าหู้ แล้วภาพที่เห็นก็ทำให้เขาชะงัก ที่ตรงข้ามถนนมีรถคันหรูจอดเงาวับ ประตูฝั่งคนนั่งเปิดอยู่ แนนก้าวลงมาจากรถช้าๆ ข้างๆแนนมีชายหนุ่มคนเดิม คนที่อยู่ในรูปถ่ายที่ต้นเคยเห็น ยืนยิ้มให้เธออย่างอ่อนโยน ต้นยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น หัวใจเหมือนถูกบีบแรงๆ มือเย็นเฉียบจนจับอะไรไม่ติด แนนยืนคุยกับชายคนนั้น สีหน้าแจ่มใสเหมือนคนมีความสุข ไม่มีร่องรอยความเศร้าใดๆ ชายคนนั้นเอื้อมมือไปจับแขนแนนเบาๆ แนนไม่ได้ปัดป้อง แต่ยิ้มตอบกลับไปอย่างสนิทสนม ต้นยืนมองภาพนั้นเหมือนคนหลุดออกจากโลก หูอื้อจนไม่ได้ยินเสียงอะไรอีกเลย เวลาผ่านไปช้าๆเหมือนนาฬิกาหยุดเดิน ทุกก้าวที่แนนเดินข้ามถนนมา มันเหมือนกรีดลึกลงกลางใจต้น เธอเดินผ่านต้นไปแบบที่ไม่แม้แต่จะเหลือบตามอง เหมือนเขาไม่มีตัวตนอยู่ตรงนั้นเลย ต้นยืนอยู่กลางแดดเปรี้ยง เหงื่อไหลเต็มตัว แต่ข้างในมันเย็นเยียบเหมือนน้ำแข็งแตกละเอียด เพื่อนมาตบไหล่เบาๆ พูดอะไรสักอย่างที่ต้นฟังไม่รู้เรื่อง เขาได้แต่พยักหน้าแบบไร้สติ สุดท้ายต้นก็หันหลังเดินกลับบ้าน ปล่อยให้เสียงหัวเราะในตลาดไล่หลังตามมา ระหว่างทางเดินกลับ ต้นมองเห็นทุ่งข้าวที่เคยเขียวขจี วันนี้กลับดูแห้งเหี่ยวไร้ชีวิต ถึงบ้านต้นนั่งลงตรงใต้ถุนเงียบๆ มองดินแตกระแหงใต้เท้า น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เขาไม่ได้ร้องไห้เสียงดัง แต่ความเจ็บมันแน่นอยู่ในอก เหมือนหินก้อนใหญ่กดทับจนหายใจไม่ออก วันที่ต้นเคยวาดฝันไว้กับแนน มันพังลงไม่เหลือชิ้นดี ไม่มีแม้แต่เศษเสี้ยวให้เก็บไว้ได้อีกแล้ว หลังจากวันนั้น ต้นเหมือนเป็นคนละคน ไม่มีรอยยิ้มไม่มีเสียงหัวเราะ ตื่นเช้ามาก็แค่หยิบเคียว เดินลงนาเงียบๆ ทำงานไปเหมือนหุ่นที่ไม่มีหัวใจ ทุกคืนต้นจะนั่งอยู่คนเดียว มองโทรศัพท์เครื่องเก่าในมือ หวังว่ามันจะมีเสียงดังขึ้นมา แต่ทั้งคืนก็มีแค่ความเงียบกับแสงไฟหน้าจอที่ว่างเปล่า ไม่ต่างจากหัวใจของต้น จนกระทั่งค่ำวันหนึ่ง ขณะต้นกำลังจะปิดเครื่อง ข้อความหนึ่งก็เด้งขึ้นมา ขอโทษนะพี่ต้น ข้อความจากแนน สั้นๆง่ายๆแต่เหมือนมีน้ำหนักเป็นพันตัน ต้นมือสั่นไปหมด ใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก นิ้วแตะที่จอหลายครั้งแต่พิมพ์ไม่ออก สุดท้ายเขาทำได้แค่อ่านข้อความนั้นซ้ำแล้วซ้ำอีก เหมือนคนบ้าที่ยังไม่ยอมรับความจริง ไม่กี่นาทีต่อมา ข้อความที่สองก็ตามมา พี่ต้นคือคนดีมากๆนะ แต่แนนคงอยู่ข้างพี่ไม่ได้ คำว่าขอโทษซ้ำไปซ้ำมา จนต้นแทบอยากขว้างโทรศัพท์ทิ้ง เขาก้มหน้าลง หยดน้ำตาหยดลงหน้าจอ มืดไปหมดทั้งใจทั้งสายตา ข้อความสุดท้ายที่แนนส่งมา คือดูแลตัวเองดีๆนะ แล้วทุกอย่างก็เงียบหาย ต้นนั่งอยู่ตรงนั้นจนดึก ไม่เปิดไฟไม่พูดไม่ขยับ มีเพียงเสียงจักจั่นร้องดังรอบตัว เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่า เวลาผ่านไปนานแค่ไหน รู้แค่ว่าความเจ็บมันเต็มมอกไปหมด หลายครั้งต้นเลื่อนนิ้วไปที่ปุ่มลบ แต่สุดท้ายก็กดไม่ลง ปล่อยให้ข้อความนั้นอยู่เหมือนเดิม เพราะในความเจ็บปวดทั้งหมด มันคือเศษเสี้ยวเดียวที่ยังมีแนนอยู่ในชีวิตเขา ข้อความสั้นๆสามประโยค กลายเป็นสิ่งเดียวที่ต้นเปิดอ่านทุกคืน แม้ว่ามันจะบั่นทอนหัวใจทุกครั้ง บางคืนเขาหลับไปทั้งน้ำตา โทรศัพท์วางแนบหน้าอก เหมือนกลัวมันจะหายไป แม้จะรู้ดีว่าแนนไม่กลับมาแล้ว แต่ต้นก็ยังยึดติดกับข้อความนั้นเหมือนคนหลงทาง ในคืนที่ทุ่งนามืดมิดและหัวใจต้นไร้แสงไฟ มีเพียงข้อความสั้นๆนั้นเท่านั้นที่ยังคอยปลอบใจเขา เช้าวันใหม่มาเหมือนเดิม แดดอ่อนๆลูบไล้ปลายนาข้าว สายลมพัดมาแผ่วเบา ต้นเดินเท้าเปล่าไปตามคันนา เคียวเก่าในมือยังอยู่ แต่หัวใจไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เขาก้มหน้าก้มตาทำงาน ไม่พูดไม่จา ปล่อยให้เสียงลมกล่อมความเหงาอยู่ในอก ไม่มีเสียงแนนเรียกชื่อ ไม่มีเสียงหัวเราะที่เคยดังก้องในทุ่ง มีแค่เสียงกบร้องประสานลมหนาว เพื่อนบ้านเดินผ่านมาก็แค่ยกมือทัก ต้นยิ้มบางๆตอบกลับไป แบบที่ไม่ต้องพูดอะไร ไม่มีใครกล้าถามถึงแนน ไม่มีใครกล้าเอ่ยชื่อเธอ เหมือนรู้ว่ามันคือบาดแผลที่ยังสดใหม่ บ่ายวันหนึ่ง ขณะต้นนั่งพักใต้ต้นข่อย เขาเหลือบมองไปที่ปลายนาเงียบๆ ที่ตรงนั้นเคยมีแนนนั่งหัวเราะ เคยมีรอยเท้าเล็กๆเดินปะปนกับคันนาเปื้อนโคลน วันนี้ทุกอย่างว่างเปล่า ต้นข่อยยังยืนต้นอยู่เหมือนเดิม แต่ไม่มีเสียงใครเรียกชื่อเขาอีกแล้ว เสียงลมหวิวผ่านกิ่งไม้ เหมือนเสียงคนถอนหายใจยาวๆ ก้องกังวานอยู่ในใจต้น ต้นหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เปิดอ่านข้อความเก่าๆของแนน แต่ก็ไม่กล้าอ่านข้อความสุดท้ายซ้ำอีก เขากลัวว่าถ้าอ่านซ้ำ ความเจ็บมันจะล้นออกมา จนไม่มีแรงพยุงตัวเองอีกแล้ว เย็นวันนั้น ต้นเดินไปริมคลองหลังนา นั่งเหม่อมองพระอาทิตย์ตกสีแดงฉาน สีของฟ้าเหมือนเลือดช้ำ เหมือนหัวใจต้นที่แหลกสลาย ไม่มีชิ้นดีให้ซ่อมได้อีกต่อไป เสียงจักจั่นร้องระงมรอบตัว แต่ต้นไม่ได้ยินอะไรเลย มีแต่ความเงียบที่กัดกินอยู่ข้างใน เขาเหม่อมองผืนนานิ่งๆ เหมือนคนที่วิ่งจนหมดแรง ไม่มีเป้าหมายไม่มีจุดหมายอะไรอีกแล้ว ทุกอย่างดูเหมือนเดิม ทุ่งนาฟ้าลมและต้นไม้ แต่ชีวิตต้นไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ในที่ที่เคยมีเสียงหัวเราะ ตอนนี้มีแต่ความว่างเปล่า และเสียงหัวใจที่ร้าวจนแทบไม่เหลือชิ้น บ่ายวันหนึ่ง ฟ้าครึ้มแต่ไม่ตกฝน ลมแรงจนต้นข้าวเอ็นไหวไปทั้งทุ่ง ต้นเดินช้าๆผ่านทางเก่า คันนาแคบๆที่ครั้งหนึ่งเคยมีแนนเดินข้างๆ เขาแบกเคียวไว้บนบ่า เหงื่อซึมเต็มหน้าผาก แต่ใจกลับเย็นเฉียบจนรู้สึกได้ ปลายทางของต้นคือใต้ต้นข่อยใหญ่ ที่เคยเป็นพยานในสัญญาวันนั้น ต้นข่อยยังยืนต้นสง่า กิ่งก้านโค้งลงต่ำเหมือนโอบกอดความทรงจำเก่าๆ ต้นเดินไปนั่งใต้ต้นข่อย วางเคียวลงข้างตัว แล้วเงยหน้ามองฟ้าโล่งๆ ฟ้าในวันนั้นกับฟ้าวันนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยน ต่างกันแค่หัวใจของคนที่มอง เสียงลมพัดดังซ่าในหู ต้นหลับตาลงช้าๆ ปล่อยให้ทุกความรู้สึกไหลย้อนกลับมา เขานึกถึงตอนที่แนนนั่งข้างๆ นึกถึงรอยยิ้มเขินๆของเธอ นึกถึงคำสัญญาที่เคยพูดกันไว้ จะปลูกบ้านไม้ตรงนี้ จะปลูกผักเลี้ยงไก่ใช้ชีวิตเรียบง่าย ทุกคำพูดยังชัดเจนในหัวใจต้น แต่วันนี้ไม่มีแนน ไม่มีเสียงหัวเราะ มีแค่เสียงลมเศร้าๆถลายผ่านกิ่งข่อยเท่านั้น ต้นนั่งนิ่งอยู่นาน น้ำตาไหลอาบแก้มช้าๆ โดยไม่คิดจะเช็ดออก เขารู้แล้วว่า บางสัญญาไม่ได้ผิดที่พูด แต่มันผิดที่ใจคนไม่เหมือนเดิม ต่อให้ทุ่งนาสวยแค่ไหน ต้นข่อยแข็งแรงแค่ไหน มันก็ไม่อาจรั้งใครที่อยากไปได้ เย็นวันนั้น แดดลับขอบทุ่ง เหลือแค่แสงสุดท้ายสีหม่นที่ปกคลุมท้องนา ต้นหยิบโทรศัพท์เก่าๆขึ้นมา เปิดอ่านข้อความสุดท้ายของแนนอีกครั้ง ก่อนปิดหน้าจอเงียบๆ เขาหยิบมีดพกเล่มเล็กขึ้นมากรีดชื่อต้นกับแนนไว้ที่เปลือกต้นข่อยอย่างเบามือที่สุด เส้นสายบนเปลือกไม้ดูสั่นไหว เหมือนหัวใจที่ยังไม่ยอมลืมแม้ว่าจะเจ็บแทบขาดใจ เมื่อลุกขึ้นยืน ต้นยิ้มบางๆให้ตัวเอง เป็นรอยยิ้มเศร้าๆที่ยอมรับความจริงทั้งหมดแล้ว เขาเดินจากไปช้าๆ ทิ้งสัญญาไว้กับต้นข่อย และทุ่งนาที่ไม่มีวันเหมือนเดิมอีกแล้ว